วัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ย โอ้ย คลิปนี้พาเก็บมะม่วง นี่สาเหตุนี้ นี่เอาไม่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แมลงวันเจาะบ่ล่ะ โอ้ยยุงหลายพี่น้อง โอ้ย ยุงหลาย โอ้ย ยุงอยู่ในสวนยายปิดไหม เหมือนกับ เหมือนก็อยู่ในป่าเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยอันเนี้ยยายปิกจะเป็นถังหมัก ยายปิกมีถังหมักไว้ สำหรับ ใส่ใส่ต้นไม้ใส่ผัก ยายปิกอันนี้ใส่ เนี่ยหมักหมักไว้ด้วย หมักไปเลยจ้ะถ้ามันเอาบ่ได้ยายปิกก็ต้อง เอามาหมักเอาความหวานของเขา นี่แหละวิถี วิถีเกษตรแบบยายปิกเด้อพี่น้อง เห็ด ยุงเต็ม ยุงกัดข่อยพี่น้องเอ้ย สวัสดีนะคะทุกคน พามาเก็บบักม่วงอีกแล้วคลิปนี้ คลิปนี้พาเก็บมะม่วงดูแมงวันแมงวันเฮ้ย แมงวันเจาะพี่น้องเอ้ยเขา เขาอยู่ในต้นแบบนี้แล้วเขาเลย เขาหอมนี่นี่เขาจะหอมไหม นะ เขาเจาะนะ เราต้องเอาไป ไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำ ไว้สักคืนหนึ่งให้เขาสต็อปอันนี้เข้าไว้ ดูยังเก็บไม่หมดเลยตรงนี้นะ เนี่ย ดูดิ อืม เป็นคนจังได้ เฮ็ดอย่างน้องเอ้ย ยายปิดก็ได้เนี่ย แล้ว อืมดูอืม พามาเก็บมะม่วงค่ะทุกคนคลิปนี้ อืมกลับมาจากเก็บเห็ดจ้ะ อืม เก็บมะม่วงเก็บมะเขือในสวนนี่แหละพี่น้องจ๋า ดูดูดูแมงวันแมงวันเห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง แมงแมลงวันทอง ของแท้เลยนี่ มาเจาะ เจาะบักม่วงย้ายปีกหมดเลยพี่น้องเอ้ย เหลืออีกบ่หน่วยหนึ่ง นี่อีกลูกนึงเดี๋ยวจะจะต้องได้ตัดใบอีกแล้วนะเนี่ย หกอีกแล้วหกอีกแล้ว เอา <laughs> ทางนั้นก็ล่วง โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละทุลักทุเลอีกแล้ว ดู โอ้ ลูกนี้ก็ พ่อเก็บแล้วบ่ ห้องข้างบนพุ่น เมื่อนั้นก็เก็บแล้วยายปิกก็คิดว่ามัน แสดงว่าเขารุ่นนี้เขาต้องเก็บหมดทุกหน่วยเลยเด้นี่ เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ซ้ำซ้ำ <laughs> เออเพิ่นบอกว่าบ่อยากให้ช้ำ ซ้ำแล้วมันจะบ่แซ่บเนาะม่วงเนาะ เพิ่นว่า อ่ะไป เพื่อนเพื่อนผู้ใดเป็นยังไงบ้างเนาะ ชาวครีเอเตอร์เราเอา <laughs> โอ้ยเนาะ เฮา สิเก็บอยู่กับลวงเนาะ ย่านแต่บ่ได้ลวงแท้ เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคน อ๋อยายปิกหันไปใส่ก็มีแต่แนวเก็บนะ เอาผู้ใดเปิดเพลงบาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปขึ้นไปเก็บเครื่องทุนเก็บมะนาว เก็บมันนี่สิเก็บบักนาวสิเก็บบักม่วงพี่น้องนี่ทุกอย่างนี่อันนี้ก็พอเก็บแล้ว <laughs> ขึ้นอีกแล้วพี่น้องละ แล้วปีเก็บไปแป๊บๆนะ นี่แหละคือ เออหน่อไม้ หน่อไอ้ไผ่บงหวานพี่น้องละ เนี่ยต้องเก็บต้องเก็บมันนี่ด้วยนี่เขายาวเลยนี่ ไม่ได้แหละ เราต้องเอา เดี๋ยวต้องเอาเสียมเขามานี่อุปกรณ์เขามาแซะเขา แล้วเขาจะเฮ็ดยากยากคือจังตอนยายปีเฮ็ดตอนนี้ โอ้อันนี้ก็พอห่อเลยทุกคนเนี่ย ยายปีสิแลนใส่ใส่ล่ะแล้วสิไปเก็บเห็ดแล้วสิแลนแลนใส่ในสวนมั้งเนี่ย เนี่ยพอพอห่อเลยเนี่ยเอาบ่ห่อเดี๋ยวแมงวันก็เจาะได้บ้านโอ้ย <laughs> ต้องสิ มะม่วงก็ต้องเก็บโอ้ย แค่นี้นะคะคลิปนี้เขาเปิดเพลงพี่น้องจ้ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกโอ้ยหนู ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก คอมเมนต์ไลค์แชร์นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและพี่น้องจ้ะ เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะเนี่ยมะนาวก็ต้องไปเก็บนะแม่ โอ้ยอยากหลายอยากหลายจ้ะสู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย